ใจ ตัวเอง
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Bigkung Gaming นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม World Conqueror IV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้จะเป็น part สุดท้ายเนี่ย ว่า ผมได้ไปเล่นรอบนอกมาแล้วก็ตระเวนยึดนานาประเทศมาแล้วนะฮะก็จะเหลือแค่แคนาดากับอเมริกานะสองประเทศนี้ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ รถยิงพิสัยไกลนะฮะในการโจมตีนะครับแล้วก็ ยึดเมือง อย่างรวดเร็วนะฮะ โอเค สวยงามครับ ตรงนี้เป็นของเราแล้วนะฮะ ว่าจะยิงถล่มเมืองเข้าไปเลย นะฮะแล้วเราก็จะใช้พลร่ม นะครับในการกระโดดเข้าไปนะครับ โอเค สวยฮะ เดี๋ยวนี้เราเดินลงมาข้างล่างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราโดดร่ม ใส่เลย สวยงามครับผม แหม รู้สึกว่ามาเกมนี้ฉันก็รู้ แม่คือจีนนะฮะกับ รัสเซียเนี่ยเริ่มมาแล้วนะ แต่ว่าเราก็จะบุกเข้าอเมริกานะครับผมมีไพ่ตายอย่างหนึ่งนะทุกคนคือ ด้วยความที่ประเทศไทยนั้นเป็นชาติมหาอำนาจนะครับ ก็จะทำให้ เรานั้นมีนิวเคลียร์นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเข้าเมืองก่อน แล้วก็โดดร่มลงครับ สวยฮะ ไปเลยเต่าขนอง ยิงไป โอเค รู้สึกว่าเมืองนี้ก็น่าจะยึดยากหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นโอ้ รู้สึกว่าจะมี เรือมาหลอมมาแหลมกับเรานะ ผมก็จะสร้างเรือดักไว้ก่อนนะครับ ยิงไป โอเค ยิงไปก่อน บอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะแล้วผมก็จะใช้เขาเรียกว่า สงครามนิวเคลียร์นะทุกคนก็อย่างที่เห็นนะว่าผมได้สั่งสมนิวเคลียร์มานะฮะโอเค เราจะลงที่ลอสแองเจลิสนะครับ ลูก 2ลูกไปเลย ผมรู้สึกว่านิวเคลียร์มันควรจะแรงนะ เอาจริง ลงเมืองเล็กก่อนนะครับนิวเคลียร์ลูกเล็กครับผม300พอดูจากสภาพแล้วนิวเคลียร์มัน ไม่ค่อยแรงนะฮะ ไว้นะลองดูเมืองนี้หน่อย โอเค300เหมือนกัน สวยงามครับ ทิ้งระเบิด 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 บึ้มเข้าไป เล็กเมืองหนึ่งว่ะ บึ้มเข้าไป อย่างรวดเร็วเนี่ย เดน ชิคาโก นิวยอร์ก เดี๋ยวส่วนทางนี้นะ ยิงเลย ยิงไป บอกเลยว่า แคนาดาก็แค่ปากซอยฮะ ชืบ พูดมาถึงนี่เลยเว้ย ยิงไกลจริง บึ้ม บึ้ม ลงไปยังพื้นที่ต่างๆของแคนาดานะ น่าจะอวสานแล้วแหละ อวสานอาหารแรงนะฮะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ออตโตวา โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เขียวมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรารอแค่ ยึดพื้นที่แค่2พื้นที่เท่านั้น น่าจะชนะแล้ว ลงปั๊บ โอเค แคนาดาแตกครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่อเมริกานะฮะ ซึ่งอเมริกาน่าจะมีแค่ท่าเรือ นะ เราก็คงจะต้อง บอกลาอเมริกาเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ โดยการจมเรือดำน้ำเขานะฮะ โอเค สวยครับ เรือดำน้ำที่อเมริกาภูมิใจนัก ภูมิใจหนานะฮะ ยิงให้มันจมไปซะ ยิงไปซะ รู้สึกว่าอเมริกาไม่น่าจะมีเกาะแถวนี้แล้วนะ โอเค มันจบแล้วอเมริกา แหม มึงไม่ให้กูจบจริงๆใช่ไหม มึงไม่ให้กูจบจริงๆใช่ไหม ให้ตายเถอะ แหม คนจะจบเกมอยู่ละ มายืดเยื้อเรานะฮะ โอ้โห ลูกหนึ่งอะ บึ๊บ โอ้ย โดนเราด้วยนี่หว่า จบฮะ อ้าว What the hell มีนายพลขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวผมไปสั่งสอนนายพลสักแป๊บ อุ้ย อุ้ยแรงนะ แรงนะ แรงนะ แต่ว่า ส่งเครื่องบินเจ็ตทิ้งระเบิดใส่เลยนะ เบาๆ ไม่เป็นไร ก็ต้องเจอขีปนาวุธตรงเฟิงหน่อยละ บึ๊บ แต่รู้สึกว่าอเมริกาเขาใจสู้นะ เขาไม่ยอมให้เราจบสงคราม โอเค แต่มันจบแล้วครับนาย
จะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาถึง ประเทศไทยที่เริ่มจากกรุงเทพมหานครประเทศเล็กๆ สู่มหาอำนาจ บุกยึดยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลาง รวมถึงแถบทางทวีปอเมริกาแล้วนั้น ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะฮะ แก่มงคลฤกษ์ที่เราจะจบซีรีส์ World War Conqueror IV นะฮะ ว้าว โดดลงมาแล้ว เรียบร้อยครับ อเมริกาสิ้นแล้วนะฮะ ก็ได้กำเนิดมหาอำนาจคนใหม่ หรือยัง เหลืออะไร อ๋อ โอเคทุกคนผมพลาดไป เรียบร้อยฮะ ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจนะฮะ ว้าว 33 เทิร์นนะครับ ก็ต้องขอลาทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็จบซีรีส์นี้ไปแล้ว ก็อย่าลืมกันนะ เดี๋ยวถ้าอยากให้ผมมาเล่นปีไหนภาคไหนก็บอกได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเล่น 2019 ไปนะ นี่จะมีประเทศไทยด้วยนะ เป็นปี 2200 นะครับ ก็โอเค
เอาพร้อมนะพวกเราเอาหนึ่ง